สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเรียนรู้ชีวิตพืชค่ะ ก่อนที่เราจะไปขึ้น เรื่องใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้กันก่อนนิดนึง เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชไปแล้วนะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างคะ นักเรียนพอจำได้ไหมเอ่ย ปัจจัยที่1นั่นก็คือแสง ปัจจัยที่2 น้ำ ปัจจัยที่3 อากาศ ปัจจัยที่4 ธาตุอาหารนั่นเองค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนครูได้ให้นักเรียนทำการทดลองในการเพาะถั่วงอกใช่ไหมคะนักเรียน เพาะถั่วเขียวเนาะ ครูได้ให้นักเรียนนำถั่วเขียวมาเพาะโดยทำการทดสอบดูว่าแสงมีผลต่อการ เจริญเติบโตของพืชอย่างไรใช่ไหมคะ ผลการทดลองของเราก็ออกมาสำเร็จเรียบร้อยได้ด้วยดี อันนี้ก็คือเป็นผลงานของเพื่อนเรานะคะ ได้ทำการทดลองโดยการนำถั่วเขียวเนี่ย ต้นถั่วเขียวเนี่ยไปไว้ในที่ที่ไม่ได้รับแสงแล้วก็ที่ได้รับแสง นี่ต้นนี้ได้รับแสง ส่วนต้นนี้ ไม่ ได้ รับแสงนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าใบของถั่วเขียวมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ใบของต้นที่ได้รับแสงมีสีเป็นยังไง สีเขียว และ ใบที่ไม่ได้รับแสงสีเป็นไงคะ สีออกไปทางเหลืองๆนะคะ ทีนี้ ทำไมใบที่ได้รับแสงมีลักษณะเป็นสีเขียวล่ะ เพราะว่า เมื่อพืชนะคะได้รับแสงก็จะนำแสงนะคะไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง คือการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง พืชก็จะมีใบเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้ก็เป็นการทดลองของเพื่อนในห้องเราเหมือนกัน นักเรียนลองทายซิต้นไหนได้รับแสง ต้นไหนไม่ได้รับแสงคะ ต้นที่1ต้นที่1กับต้นที่2ต้นไหนได้รับแสงคะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลย ต้นที่ได้รับแสงนั่นก็คือต้นที่1นั่นเอง ส่วนต้นที่2จะ เป็นต้นที่ไม่ได้รับแสง นักเรียนสังเกตจากอะไรคะ สังเกตจากสีของใบเนาะ แล้วก็ขนาดของลำต้นเป็นยังไงคะ ขนาดของลำต้นก็แตกต่างกันนะ เพราะว่า ลำต้นของต้นถั่วเขียวที่ได้รับแสงเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสมบูรณ์กว่านั่นเอง อันนี้ก็เป็นตารางบันทึกผลการทดลองให้นักเรียนดูตารางบันทึกผลการทดลองของนักเรียนนะคะว่าเป็นไปตามนี้หรือเปล่า ต้นที่1 ต้นที่ได้รับแสงจะมีใบเป็นสีเขียว ส่วนต้นที่ไม่ได้รับแสงก็จะมีใบเป็นสีเหลืองนั่นเอง แล้วเราก็มาสรุปผลการทดลองกันเลยว่า ต้นที่1ได้รับแสงแดดมีความสูง 15 เซนติเมตร และมีใบสีเขียว ต้นที่2ไม่ได้รับแสงแดด มีความสูง 10 เซนติเมตร มีใบสีเหลืองค่ะ สรุปได้ว่าแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตนั่นเอง คราวนี้ เรามาดู ส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกกันบ้าง พืชดอกของเรานะคะก็จะประกอบด้วยเกสรเพศเมีย กลีบดอก เกสรเพศผู้ แล้วก็กลีบเลี้ยงค่ะ แต่ละส่วนเนี้ยก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป เรามาดู กลีบดอก กลีบดอกนี่นะ คือบริเวณนี้นะคะ ที่เป็นสีสันสวยงามเนี่ย กลีบดอกเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีสีสวยงาม มีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสร ขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนเกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เกสรเพศผู้ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายอัน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ส่วนกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุด มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ยังตูมอยู่นะคะ เพื่อป้องกันอะไร เพื่อป้องกัน อันตรายจากแมลงนั่นเอง คือบริเวณนี้ค่ะจะเป็นกลีบเลี้ยง ส่วนนี้จะมีความแข็งแรงนะคะนักเรียน เรามาดูขั้นตอนการปฏิสนธิของดอกกันบ้าง เกสรเพศเมียเนี่ยมันจะอยู่ด้านในนะคะนักเรียน จะอยู่ด้านในนี่เกสรเพศเมีย ทีนี้เมื่อเกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้จะอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ เกสรเพศผู้เหมือนลมพัดต้นไม้ก็โยกเนาะ มันก็จะเกิดการผสมเกสรกัน เกสรเพศผู้ก็จะไปผสมกับเกสร เพศเมีย มันจะละอองเรณูของเกสรเพศผู้เนี่ยจะปลิวไปตกบนเกสรของเพศเมียนั่นเอง ในขั้นที่2นะคะ ละอองเรณูเนี่ยก็จะ ไอ้นี่ค่ะ งอกมาตามหลอด ไปตามเกสรเพศเมีย แล้วก็ ไปผสมกับ เซลล์ไข่ค่ะ นี่มันจะลงมาทางนี้นะ นี่ลงมาทางนี้ ไปผสมกับเซลล์ไข่ของ เกสรเพศเมีย ก็คือออวุลนั่นเอง เมื่อเกิดการปฏิสนธิแล้วเนี่ย เกิดขั้นตอนนี้แล้วนะนักเรียน ขั้นตอนนี้ มันก็จะเกิดการปฏิสนธิค่ะ เกิดการปฏิสนธิก็จะทำให้เกิดผล เป็นผลของพืชที่เรานำมารับประทานกันนั่นเอง รังไข่ของเพศเมียเนี่ยก็จะเจริญกลายไปเป็นผล ส่วนผนังรังไข่เนี่ยก็จะเจริญไปเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้นะคะ ส่วนออวุลเนี่ยก็จะเจริญไปเป็นเมล็ดค่ะนักเรียน ภายในเมล็ดเนี่ยจะเก็บต้นอ่อนและเก็บสะสมอาหารไว้ภายในเพื่อเกิดเป็นต้นพืชต้นใหม่ถัดไป เช่น เมล็ดของถั่วเขียวที่เรานำไปเพาะใช่ไหมคะ เมื่อเรานำเมล็ดเนี่ย เมล็ดของพืชเนี่ยไปทำการเพาะปลูกก็จะสามารถเกิดเป็นต้นใหม่แล้วก็ให้ผลผลิตกับเราได้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนพอมองวัฏจักรชีวิตของพืชดอกออกหรือยัง วัฏจักรชีวิตของพืชดอกเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะนักเรียน ก็คือ 1 ขั้นแรกเรานำเมล็ดใช่ไหมคะ เมล็ดของพืชเนี่ยไปปลูกอาจจะใส่ วัสดุปลูกหรือว่าดินเลยก็ได้นักเรียน เมื่อเมล็ดเริ่มงอกเนี่ย รากของพืชก็จะเป็นยังไงคะ ดูดน้ำขึ้นไปใช้ใช่ไหมคะ เพื่อสร้างในการเจริญเติบโต แล้วก็ได้รับแสงแดดได้รับธาตุอาหารเนาะ ก็จะเจริญเติบโต ไปเป็นพืชดอก พอเป็นพืชดอกมันก็จะเป็นไงคะ ทำการสืบพันธุ์ สืบพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ค่ะนักเรียน สืบพันธุ์ขยายพันธุ์แล้วก็จะได้ ผลไม้มารับประทานนั่นเองก็จะได้ผลออกมานะ เมื่อเรานำเมล็ด ในนี้ไปเพาะอีกก็จะเป็นยังไงคะ ก็จะวนอยู่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรของพืชดอกนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดู วัฏจักรชีวิตของพืชดอก ใบเลี้ยงเดี่ยว อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของต้นมะพร้าวนะคะ นักเรียนต้นมะพร้าว ค่ะ ต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกมะพร้าว นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ดอกมะพร้าว นี่มันก็จะ มีตรงนี้ นี่ ดอกมะพร้าว เมื่อเจริญเติบโตไปก็จะกลายเป็นผล เป็นลูกมะพร้าวใช่ไหมคะ ลูกมะพร้าว เมื่อเราปล่อยทิ้งไว้ มันก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นอ่อน เป็นต้นอ่อน พอต้นอ่อนเจริญเติบโตก็จะกลายไปเป็นต้นมะพร้าวต้นใหญ่นั่นเอง ก็จะ กลายมาเป็นวัฏจักรของต้นมะพร้าวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงคู่ พืชดอกใบเลี้ยงคู่อันนี้ครูยกตัวอย่าง เช่น ต้นมะม่วงเนาะ นักเรียนเคยเห็นดอกมะม่วงไหมคะ เมื่อเวลาหน้ามะม่วงเนาะ ต้นมะม่วงเนี่ยก็จะออกดอกเยอะมาก แล้วก็ดอกก็จะเจริญไปเป็นอะไร ไปเป็นผลนะคะ มีผลมะม่วง พอผลเมล็ดของมะม่วงเนี่ย เมื่อเราทานเนื้อของมะม่วงหมดแล้ว ด้านในจะเป็นไงคะ มีเมล็ดอยู่ เมื่อเรานำเมล็ดของมะม่วงเนี่ย ไปปลูกไปเพาะเป็นไงคะ ก็จะกลายมาเป็นต้นอ่อน แล้วก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นมะม่วงนั่นเอง คราวนี้เราได้เรียนรู้วัฏจักรของ พืชไปแล้ว วันนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะทำใบงาน วิชาวิทยาศาสตร์เนาะใบงาน นี้ ให้นักเรียน วาดภาพค่ะนำภาพนะมาเขียนวัฏจักรชีวิตของต้นข้าว เขียนวัฏจักรชีวิตของต้นข้าวแล้วก็ขีดลูกศรให้เรียบร้อยนะทำคล้ายๆแบบประมาณนี้แหละค่ะ โอเคนะคะงั้นถ้าใครทำใบงานเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพใบงานนะคะส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ